น้องที่รักค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดหอยนะคะ หอยโข่งกันพี่น้อง ผัดกะเพรานะคะ ก็มีหอมหัวใหญ่ที่จะใส่ แล้วก็พริกประมาณสิบห้าเม็ด แล้วก็เราจะโขลกพริกไทยหอมกระเทียมรวมกันนะคะเพื่อนๆ โขลกพริกไทยกับหอม แล้วก็กระเทียม แล้วก็เนี่ยค่ะ โขลกรวมกันเพราะว่าหอยก็จะเหม็นคาวนะคะ ใส่กะเพรานี่ค่ะกะเพราค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลนะคะ ผงนัวหรือผงชูรสถ้าใครทานใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ มีซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ทอดผัดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะเพื่อนๆมาเตรียมตัวทำเลยนะคะ เราก็จะหั่นหอยก่อนนะคะเพื่อนๆ หอยนี่ผัดอร่อยนะคะเพื่อนๆ แต่ต้องท้องดีนะคะ ถ้าคนเป็นโรคกระเพาะทานจะปวดท้องไม่ดีนะคะ แสลงมาก เคยทานแล้วโหโหปวดท้อง ถ้าท้องเราไม่มีปัญหาเนี่ยโอเคเลยผัดหอยเนี่ยอร่อยมากเสร็จเรียบร้อยค่ะ หอมหัวใหญ่นี่เราใส่เราจะใส่แบบไม่สุกนะคะ จะอร่อยมากนะคะ ได้ความหวานแล้วก็กรอบค่ะ ลองทำนะคะเพื่อนๆ ใส่พร้อมกับผัดกะเพราแล้วก็กลับไปสองสามทีก็เสร็จค่ะ จะอร่อยมากค่ะ ลองทำนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ ใส่หอมกระเทียมลงไปค่ะ จะได้ดับคาวนะคะหอยก็จะคาว ทำกับข้าวนี่ถ้าเรา ใส่เครื่องน้อยนะคะเพื่อนๆไม่อร่อยนะคะ สมุนไพรทุกอย่างดับคาวจะทำให้อร่อย ถ้าเราไปหวง สมุนไพรเครื่องเทศนี่ไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ ถึงเราจะใส่ชูรสเยอะก็ ของคาวก็จะคาวเนาะ เราก็ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ ที่นี่ทำกับข้าวเครื่องเยอะค่ะเพื่อน เราก็จะใส่พริกไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วไอ้นั่นไป โรยเป็นเม็ดๆไปเพราะว่าคน กลัว คนแก่ทานไม่ได้เนาะ เราก็ต้องทำระวังทำกับข้าว เตรียมผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ แค่นี้พอนะคะ ผัดใส่น้ำมันเยอะจะเลี่ยนนะคะเพื่อนๆ สามเกลือพอเราใส่เข้าไปหรือทอด มันจะหอมมากค่ะ เราก็ใส่หอยลงไปนะคะ ใส่น้ำลงไปต้มไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาต้มมาจากตลาดกลัวไม่สุกค่ะเราก็ต้มก่อนนะคะ พอน้ำแห้งแล้วค่อย ปรุงนะคะเพื่อนๆ เราก็ปรุงนะคะ ใส่ผงนัวประมาณนี้พอค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใส่น้ำมันหอยหน่อยนะคะ พอค่ะ ประมาณช้อน เราจะใส่สองอย่างนะคะเพื่อนๆ อันนี้ช้อนปูเนี่ยค่ะซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาอีกช้อนหนึ่งค่ะอย่างละช้อนพอดีค่ะ รสชาติจะกำลังดีนะคะ ใส่น้ำตาลไปสักหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่เยอะก็หวานนะคะ ใส่พริกลงไปอีกโรยลงไปอีกสำหรับคนชอบทานเผ็ดนะคะ คนไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องค่ะ แล้วก็คนให้เข้าที่แล้วก็ชิมดูนะคะว่าได้หรือยัง อร่อยค่ะเพื่อนๆ ขอใส่ซีอิ๊วขาวไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จะจืดค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่กับนี่พร้อมกันนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้หอมสุกค่ะเพื่อนๆหอมสุก เราต้องการให้เอาหอมดิบมันจะอร่อย หอมดิบเขาจะ หวานกรอบนะคะเพื่อนๆลองทำไม่ยากค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้เราก็ได้ผัดหอยโข่งเนาะพี่น้องเนาะเขาเอื่นหอยโข่งเลยเนาะ หอยน้ำหน้าหอยหอยโข่งอร่อยอร่อยผัดกะเพรานะคะเพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะ หอมไม่ต้องสุกนะคะมันจะอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปังๆนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะนี่แหละค่ะ หอยไม่ไอ้โทษค่ะไม่เอาสุกค่ะ ผักไม่สุกจะอร่อยมากค่ะ